บ้านʼสงกรานต์ เตชะณรงค์รัก สี่ ปีเริ่มออกลายสั่นคลอนค่ะ ต้องบอกว่าคุณแมทภีรนีย์โพสต์เศร้ากันมารัวๆก่อนหน้า แต่ก็ได้มีการสอบถามแล้วว่าทั้งหมดนั้นไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านของหนุ่มสงกรานต์เลยละค่ะ กับล่าสุดหลายคนก็ต่างจับตามองว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะเป็นไปในแนวไหนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยทางด้านสาวแมทก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเลย เนื่องจากว่าแต่ละคนก็ต้องทำงานอย่างหนักหน่วงค่ะ เพราะแต่ละคนเองก็มีหน้าที่ล่าสุดหลังจากที่มีข่าวออกมา ก็ได้มีการคุยกับทางด้านของคุณสงกรานต์บ้าง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกอะไร เพราะว่าตอนนี้ด้านของสาวแมทภีรนีย์เองเธอก็บอกว่าตั้งใจในการทำร้านไอติมมากๆค่ะ โดยก่อนหน้าเมื่อไม่นานไปทางด้านสาวแมทภีรนีย์ก็ได้โพสต์ขอบคุณสงกรานต์นะคะที่คอยดูแลแล้วก็เป็นผู้ที่สนับสนุนในการทำร้านไอติมครั้งนี้ โดยเจ้าตัวยืนยันบอกว่าจะไม่ทำให้ขายหน้าอย่างแน่นอน พร้อมกันทางด้านของสงกรานต์ยังยืนยันว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่สาวแมทภีรนีย์เนี่ยโพสต์เศร้า ยืนยันว่าได้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน แล้วก็ยังคุยกันปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยนั่นเองเลยค่ะ